ล้ำแต่ แอลดีที่เชียงราย
แอ่วดีที่เชียงราย
เหนื่อยมากเลย
หิวใช่ไหม
เรื่องใช่ เรื่องกินต้องถามเธอนะ
ได้เลยเพราะว่าวันนี้
พาไปกินของอร่อยๆหน่อยสิ
ฉันจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว แต่เป็นก๋วยเตี๋ยวร้านเดียวที่มีในเชียงรายที่เป็นสูตรของสุราษฎร์ของภาคใต้
รออะไรล่ะ
อยากกินไหม
ไปเลย
ไปชิมกันนะคะ ถึงแล้วค่ะ นี่เลยก๋วยเตี๋ยวร้อยเกาะนี่ตามคำขวัญของสุราษฎร์เลย
อ๋อ
เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงนะคะ
เคยได้ยินแต่หอยใหญ่
<laughs>
ไม่รู้ว่ามีร้อยเกาะด้วย
เดี๋ยวเราไปชิมก๋วยเตี๋ยวไหม
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปชิมก๋วยเตี๋ยวสูตรพิเศษเลย
หิวมากจะไส้จะแตกแล้ว
ไปกันเลยค่ะทุกคนค่ะ
แม่ขาเมนูไหนอร่อยที่สุดในร้านคะ
อะไรอร่อยเลิศๆสำหรับสูตรร้อยเกาะเอามาเลยนะ
หิวตาลาย จ้า
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
พร้อมกินค่ะ
ค่ะ หู
เหา
ย หุยสิ
จะเหาหรือจะหุยอะ
หุยเลยละค่ะโอ้น่ากินมากนะคะอันนี้เป็นเมนเมนูเด็ดของก๋วยเตี๋ยวร้อยเกาะเลย
เยอะมาก อืม ไม่ต้องไปไกลถึงสุราษฎร์ธานีนะคะ อยู่ที่เชียงรายก็ได้ทาน
ค่ะ อ่ะจะกินอันนี้ค่ะอันนี้เป็น น้ำตกต้มยำนะคะนี่ฉันเลือกอันนี้เดี๋ยวเราจะชิมไปด้วยแล้วก็เราจะบอกไปด้วยว่า
อืม โอ้ย รสชาติเป็นยังไง
แต่ละเมนูเนี่ยอร่อยมากมายขนาดไหนครั้งหนึ่งนี่โอ้ยหุยอีกแล้วอะ
หุย ไม่ หอมซีอิ๊วมากเลยอะ
ถ้าไม่ต้องปรุงได้เลยนะเนี่ย
หรอเข้มข้นแล้วใช่ไหม
อร่อยเลยใช่
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวแห้งซีอิ๊วค่ะ หอมกลิ่นซีอิ๊วมากเลยอะไมค์ ขอผักนิดนึง
อร่อยไหม
อืม
ก็หอมมากนะคะ หอมมากด้วย
หอมซีอิ๊วมาก เหมือนที่มายบอกเลยอะว่า ไม่ต้องปรุงเลยค่ะ คือเขาปรุงมาให้แล้วอะ เข้มข้นลงตัวเลยอะ มีทุกรสชาติจริงๆ
อืม นอกจากสองเมนูที่เป็นน้ำตกต้มยำกับก๋วยเตี๋ยวแห้งแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นน้ำน้ำใสต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งซีอิ๊ว ค่ะ ค่ะ
ค่ะและอันนี้เป็นต้มยำแห้งนี่
อืมเขามีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกด้วย
ใช่
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสนะคะ
ใช่ค่ะเส้นก็เลือกได้เลยตามชอบเลยมีทุกเส้นนะคะเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นไม่มีก็ได้
มีทุกเส้น ค่ะ
ไม่มีเส้นไงเป็นคนไม่มีเส้น
ใส่ผัก อาจ้ะ
เกาเหลาไงคะก็ได้นะคะ ต้มยำแห้งทุกคนค่ะก็จะมีน้ำคลุกคลิกนิดหน่อยนี่จากเครื่องปรุง <laughs> ชิมลูกชิ้นไปเลยนะ อืม
ต้มยำเป็นยังไงบ้าง
เข้มข้นมากเพราะว่าน้ำน้อยไง
น้ำขลุกขลิก
เออก็
ต้มยำแห้งนะ
เปรี้ยวหวานนำนะคะแล้วก็ใครเติมอยากได้เผ็ดจริงๆอะเผ็ดพอดีแล้วนะแต่ว่าถ้าใครชอบกินเผ็ดก็เติมพริกได้
อืม
อ่ะ
อันนี้เป็นต้มยำแบบน้ำนะคะ
น้ำค่ะ โอ้โหฉันขอชิมเป็นยังไงคะ
ไม่ต้องปรุงเลย แซ่บมาก
อันนี้เดี๋ยวขอ
ได้ความเป็นต้มยำแบบแน่นๆเลย มีความเปรี้ยว
ค่ะ
หอมเครื่องต้มยำ
อันนี้เดี๋ยวขอชิมอันนี้น้ำตกนะคะอืมดีอ่ะมันกลมกล่อมแบบ
อืม นัวไหม
วะแบบเข้มข้นของเลือดอ่ะแล้วก็
เพราะมายชอบกินเลือดอยู่แล้ว
หวานของน้ำซุปแล้วก็มีเห็ดผสมเล็กๆนี่นะคะ
โดยเฉพาะเลือดเลือดสดๆอะมายชอบ
ชอบค่ะ
อืม
เลือดของ
เออ
เลือดหมูค่ะ
เอาเลือดหมู <chuckles> ค่ะ
ค่ะหมด
โอ้แต่กะ <chuckles> ล้ำแต่ เหมาะ
รสชาติมันจะมีความแตกต่างความเข้มข้นของก๋วยเตี๋ยวที่เราเคยกินทั่วไปในเชียงรายนะเพราะว่าอันนี้คือเป็นสูตรของร้อยเกาะของเมืองสุราษฎร์ของเปิ้นเลยนะคะ
อืม สุราษฎร์ธานี
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปไกลเลยนะ
ไม่ต้องไปไกลเลยมากินที่นี่ได้เลยนะก๋วยเตี๋ยวร้อยเกาะนะอยู่ที่เชียงรายนี่เองนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ฟินเหมือนได้ไปสุราษฎร์เหมือนได้ไปเกาะนางยวน เกาะเต่า
เกาะสมุย
เอ้ยบัดใจละก่ะ
พะงัน ใช่หมดค่ะเพราะฉันไปมาแล้ว <laughs> ที่นี่ก็ยังมีคาเฟ่เล็กๆเป็นเมนูน้ำให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ฉันชอบอันนี้มากเลยอะเธอเป็นโกโก้แล้วมีสตรอเบอรี่อยู่ข้างล่างอืม
อ่านี่นะฮะอันนี้ฉันเลือกกินอันนี้เป็นเหมือนวานิลา
อืม
ใช่ไหมวานิลานะคะมาแล้วปั่น
นี่เป็นมัมมัมเบอรี่แน่เลยอะ มีเยอะมาก มีกาแฟ
น่ากินทุกอันเลยนะคะ
มีชาเขียวนะคะ มีกาแฟเย็น แล้วก็มีชาเย็น
ชาเย็นชาไทยนะคะ
อืม
ก็เป็นเครื่องดื่มจากร้านละมุนีนี่ไงเหมือนไหล่ฉันละมุนี
ละมุน
ดูละมุนดูด
ไว้ให้ใครซบูคะ
ตัวเล็กอะไรเงี้ย
<laughs>
ก็สั่งกันได้อร่อยทุกเมนูเลยสำหรับน้ำนะคะ
แต่ที่สำคัญร้านนี้นะคะ เราอะเดินทางได้อย่างสะดวกมากๆ ใกล้สนามบินด้วย
ค่ะ
ถ้าใครลงเครื่องที่เชียงรายนะคะ
ใช่
ก่อนที่คุณจะ
เลี้ยวซ้ายเข้าเมือง
เส้นสนามบินน่ะไปในเมืองนะคะ อยู่ตรงมุมเลย
ค่ะ
ก่อนที่จะเลี้ยวไปอะแวะได้เติมพลังก่อนที่คุณจะออกเดินทางท่องเที่ยวในเชียงราย
อืม
เห็นไหม
ใช่ค่ะ
สังเกตง่าย
หรือคนเชียงรายเองเราอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสอง
บิ๊กซีบ้านดู
อ่าบิ๊กซีบ้านดู่นะคะข้างในมีที่จอดรถกว้างขวางมากมายนะคะ
อืม ก็มาลองชิมดูนะคะ
มาได้เลย
เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่นะคะสำหรับการกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
อร่อย
ก๋วยเตี๋ยวเรือร้อยเกาะ
สูตรสุราษฎร์ค่ะ
แล้วก็ฝากช่องทางในการติดต่อของเพจ แอ่วดีที่เชียงรายด้วยนะคะ ทั้งเพจ
ค่ะ
Facebook แล้วก็ YouTube Channel นะคะ แอ่วดีที่เชียงรายค่ะ
ขอกินกันต่อเลยนะคะ
แอ่วดีด้วยกินดีด้วย
ค่ะ แอ่วดีที่เชียงราย
แอลดีที่เชียงราย
ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe
ผ่านทาง YouTube Channel และ Facebook Fanpage แอลดีที่เชียงรายมาแอ่วด้วยกันนะเจ้า
แอ่วดีที่เชียงราย ไปเจ้า